นานาอาจาริยบูชา มุทิตาพจน์ จาก คณะศิษย์ของหลวงพ่อเจ้าคุณถาวร ตอน คิดให้เป็นแล้วจะเห็นธรรมจากหลวงพ่อ โดยพระมหามนตรีวิริยาวุโธ ศิษย์ใกล้ชิดกุฏิสุวรรณเนตร หลวงพ่อจะปรารภเรื่องต่างๆอันเป็นประโยชน์ที่แฝงด้วยหลักธรรมในการอยู่และการดำเนินชีวิต ตลอดจนเรื่องราวหลากหลายธรรมะแต่ละข้อ หลักคิดแต่ละเรื่องที่หลวงพ่อกล่าวนั้น ล้วนเป็นประโยชน์และมีคุณค่า และยังแฝงไปด้วยความลึกซึ้งทางปรัชญาธรรม เช่น เวลาที่หลวงพ่อไม่อยู่จะเดินทางไปต่างจังหวัด หลวงพ่อจะกล่าวอยู่เสมอว่า เฝ้าวัดนะลูก อย่าให้ศาลาหาย ฟังแล้วดูเหมือนท่านจะพูดเล่นหรือติดตลก แต่คิดให้ลึกซึ้งคำพูดเพียงเท่านี้ กลับแฝงไปด้วยปรัชญาธรรมที่ท่านหมายความว่า เวลาที่หลวงพ่อไม่อยู่ให้ช่วยกันดูแล อย่าให้ศาลาวงเล็บความดีหายไปจากใจ ครูบาอาจารย์จะอยู่หรือไม่ ขอให้ทำกิจวัตรเหมือนอย่างเคย รักษาศรัทธาญาติโยมไว้ให้มั่นคง แต่ละคำพูดของท่าน ช่างเปี่ยมไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้งและกินใจ เพียงแค่คิดให้เป็น จะเห็นปรัชญาที่แฝงอยู่เพียงแต่มองดู จะเห็นบทบาทของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่แสดง มองอีกมุมมุมหนึ่งจะเห็นความลึกซึ้งที่ตรึงใจ